จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ดีดีดี เจอกันก็ทักทายกันว่าสวัสดี ใครน่ารักชูสองมือขึ้น ใครน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส ใครน่ารักพนมมือไหว้แล้วทักทายกันว่าสวัสดี ดีดีดี สวัสดี ดีดีดี เจอกันก็ทักทายกันว่าสวัสดี สวัสดีเด็กๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูชื่อคุณครูติ๊กนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรม อืม วาดภาพระบายสีเทียนค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะจำเป็นที่ต้องใช้ในวันนี้ก็จะมี นี่เลยกระดาษนะคะ เป็นกระดาษแผ่น ที่มีพื้นที่ สีขาวแบบนี้นะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถนำมาวาดได้ และอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ค่ะ สีเทียน อันนี้ก็คือสีเทียนนะคะ เด็กๆสำหรับเด็กๆที่ไม่มีสีเทียนนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่น ที่มีสีสันเมื่อเราวาดลงไปในกระดาษแผ่นว่างเปล่าแล้วเนี่ย สามารถมองเห็นได้นะคะ ไหนเด็กๆ คุณครูขอดูฝ่ามือเด็กๆหน่อย บ๊ายบายคุณครูหน่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการจับสีเทียนที่ถูกต้องนะ เด็กๆอยู่อนุบาล หนึ่งแล้ว สามขวบแล้วใช่ไหม คุณครูหวังว่าเด็กๆจะสามารถจับสีแบบคุณครูติ๊กสอนในวันนี้ได้ อืม เด็กทำมือเป็นนี่ค่ะ นี่คือนิ้วโป้ง นี่คือนิ้วชี้ ถูกต้องไหมคะ แล้วนี่ก็คือสีเทียนที่เด็กๆจะวาด เด็กๆก็จับมันแบบนี้เลยค่ะ ใช้สองนิ้วในการจับ และนิ้วที่เหลือประคองเอาไว้ ไหนดูสิคะทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆก็จะจับแล้วก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ใครทำแบบนี้ได้เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เสร็จแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการลากเส้นให้เด็กดู เพื่อเด็กๆจะได้ไปฝึกที่บ้านนะคะ ไปชมกันเลย เด็กๆลากเป็นเส้นตรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขีดเส้นทะแยงไปมานะคะ จับอย่าลืมจับดินสอให้ถูกต้องนะ และเด็กๆก็ลากเส้นขึ้นลงขึ้นลง เหมือนฟันปลาฉลามแบบนี้นะคะ นี่ลากขึ้นไปลากขึ้นมา จากนั้นก็ทำลากขึ้นเป็นลูกคลื่นค่ะเด็กๆ ขึ้นลงขึ้นลง โอ้สวยจังเลย อื ม จากนั้นก็วาดขึ้นเป็นโค้งๆเส้นโค้ง เส้นโค้งแบบนี้ไปเรื่อยๆ และอีกเส้นหนึ่งอันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ก็ฝึกกันได้ นี่คือเส้นก้นหอยค่ะ เรียกว่าเส้นก้นหอย เด็กๆก็ฝึกวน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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ อ่า พอเริ่มเก่งแล้วเด็กๆก็สามารถวาดเป็นวงกลมได้ค่ะ นี่ก็คือสามเหลี่ยม และนี่ก็คือสี่เหลี่ยม
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เห็นไหมล่ะไม่ยากเลย เด็กๆแค่ฝึกขีดเส้นตรง ขีดเส้นทะแยง วาดเส้นลูกคลื่น ฝึกควบคุมมือของตัวเองทุกๆวัน เด็กๆก็จะวาดภาพเก่งขึ้นนะคะ ส่วนรูปวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เด็กๆก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือหนูวาดได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูติ๊กก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพตามจินตนาการนะคะ วาดภาพอิสระเลย แล้วก็ส่งผลงาน อย่างนี้ถ่ายภาพกับตัวเองพร้อมกับชิ้นงานของตัวเองแบบนี้ นะคะ ส่งมาในไลน์หรืออาจเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูจะได้ดูได้ชื่นชมนะคะ
เอ๊ะ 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 หนูๆทั้งหลายทุกครั้งที่เด็กๆวาดภาพระบายสีเสร็จนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักล้างมือให้สะอาด และที่ขาดไม่ได้ก็คือ จะช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย หยิบมาจากตรงไหนก็เก็บใส่กล่องคืนให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนเร็วนะ ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย